สวัสดีครับ วันนี้พามาชมหม้อทอดนะครับ เป็นหม้อทอดที่ใช้แก๊สนะครับ ยี่ห้อ Boss นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นหม้อทอดใช้แก๊ส แอล พี จี นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่มีการทอดปริมาณมากนะครับ ตัวนี้จะเหมาะมากนะครับ เป็นหม้อทอดความจุ ห้าจุดห้า ลิตรนะครับ ใช้แก๊สนะครับนะครับ อันนี้คือยังไม่ลอกพลาสติกออกนะครับ พอลอกออกเสร็จแล้วจะเป็นเนื้อสแตนเลสแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อ่า นี่ฝาปิดนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ประกอบให้ครบทุกอย่างนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ มันจะมีเนี่ยนะครับ เป็นด้ามด้ามจับนะครับ ประกอบลงไปตรงนี้เพื่อยกขึ้นมาได้ฝาปิดนะครับ อ่า อันนี้ไม่ได้ใส่ให้นะครับ นะครับ เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ นะครับ ในชุดเนี่ย หลังจากยกกระทะออกไปแล้วเนี่ยนะฮะ หรือหม้อทอดออกไปแล้วเนี่ยนะฮะ ท่านจะเห็นเป็นชุดหัวแก๊สอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ เป็นหัวแก๊สทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แก๊สจะออกบริเวณข้างๆตัวนี้นะครับ เป็นเปลวไฟสีฟ้านะครับ ซึ่งให้ความร้อนสูงนะครับ ให้ความร้อนสูงนะครับ แล้วก็มีระบบ spark อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือท่อจ่ายแก๊สเข้ามานะครับ จ่ายแก๊สเข้ามานะครับ แล้วก็จะมี spark จุดนี้นะครับ ไฟก็ติดบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ นะครับ ก็ประหยัดแก๊สมากนะครับ อ่า ในบรรดาหม้อทอดเนี่ย หม้อทอดแก๊สเนี่ยจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ สินค้าเนี่ยรับประกันหนึ่งปีนะครับ นะครับ โครงสร้างเป็นสแตนเลสทั้งชิ้นเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ทั้งชิ้นเลยนะครับ ก็ในชุดที่ให้มานะครับ ก็จะมีขาตั้งสี่ชิ้นนี่นะครับ ขาตั้งสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็มีตัวที่ยกฝาขึ้นตรงนี้นะครับ รูนี้นะครับ นะครับ ในการประกอบฝานะครับ นะครับสำหรับท่านที่ซื้อไปแล้วนะครับ ยังประกอบไม่เป็นนะครับ มาดูนิดนึงนะครับ อันนี้คือตัวกระทะนะครับ ก็วางลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นแผ่นฝาปิดกระทะนะครับ วางลงไปแบบนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ตัวนี้เป็นด้ามจับฝาปิดกระทะนะครับ ประกอบลงไปนะครับ นี่นะครับ จะมีน็อตให้ตัวหนึ่งตัวนี้สีทองทองนี่นะฮะ ประกอบได้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีขาสี่ขานะครับ นะครับ ก็ใส่ไปตามจุดนะครับ จุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ตัวนี้ ข้างๆตรงนี้นะครับ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมให้มานะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ จุดที่ต่อแก๊สคือจุดนี้นะครับ ต่อแก๊สแล้วก็รัดให้แน่นนะครับ แก๊สที่ปล่อยเข้ามาเป็นแก๊ส แอล พี จี นะครับ ใช้หัวปรับแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ หัวปรับแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับแรงดันสูงใช้ไม่ได้นะครับ นะครับ ท่านที่สนใจหม้อทอด ห้าจุดห้า ลิตรแบบแก๊สราคาประหยัดแบบนี้นะครับ สอบถามสั่งซื้อได้ที่เบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้นะครับ นะครับ เป็นเบอร์ของที่ร้านนะครับ สามารถ add ไลน์ได้นะครับ ศูนย์เก้าเก้า นะครับ สองแปดหกสามศูนย์แปดสาม นะครับ ศูนย์เก้าเก้า สองแปดหกสามศูนย์แปดสาม นะครับ สอบถามสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับ แบ่งปันให้เพื่อนท่านด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ